นี่ไง ฝา เปิดฝาเสร็จแล้วก็ถอดปลั๊ก เอาตลับออก
อืม
แล้วก็เสียบสายเสียบปลั๊กไฟ
แล้วก็เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊ก เปิดเครื่อง
มันจะฟ้องว่าเปิดฝาอยู่
อืม
ให้ปิดฝาตัวนี้ไปครั้งนึงก่อน
อืม
ให้มันทำหาตลับก่อนอ่ะอันเนี้ยทำหาตลับแล้ว
อืม
มันให้เปิดฝาอ่ะเปิดฝาแล้วใส่ตลับเข้าไปเลย
อืม
ใส่ทีละสีนะกดไล่เนี่ย ซ้ายสุดหรือขวาสุดก็ได้ นี่ผมไล่ดำก่อน เสร็จแล้วปิดฝา
อืม
ปึ๊บ หมึกมาแล้ว
เต็มพิกัด